เมื่อวานนะครับใน DEER Simulator นะฮะเราได้ฉากจบไปแล้วแบบหนึ่งนะครับวันนี้มาต่อกันอีกฉากจบหนึ่งนะฮะเราสามารถไปที่ Final Boss ได้เลยฮะดีมากอ๋อคือปรับเพื่อสู้เลยเหรอ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวสิตรงนี้มันไม่ใช่นี่ใช่ไหม มันต้องก่อนหน้านี้ เพราะว่า Final Boss นี่คือสู้แล้วได้ฉากจบเลย มันมีอีกที่หนึ่งก็คือตรงที่เราเลือกว่าจะยิงกวางหรือไม่ยิงกวางนะฮะอย่างนั้นต้องเล่นใหม่อีกเหรอ โอ้ เฮ้ย ทำไม frame rate หายอย่างนี้ คือ frame rate มันก็ขึ้นเยอะอยู่นะแต่ว่าในเกมมัน lag มากเลยนะครับมังกรเหรอ เฮ้ย ปลดล็อกมังกรให้ด้วย What อ๋อขี่ได้ เอ้ย อ้าว บนเรือไม่มีมีให้ตรงนี้เลยเอ้ยเดี๋ยวก่อนดูบนเรือก่อนแป๊บหนึ่ง ปลดล็อก True Ending นะฮะได้มาเพิ่ม มีอะไรมาเพิ่มบ้างมียีราฟ ยีราฟเพื่ออะไร <laughs> อ่าเลื่อยเลื่อยอ่าเลื่อยมา โคล่ามา โหต้องสู้กับอันนี้อีกแล้วเหรอ พายุเนี่ยอย่างอื่นล่ะที่ปลดล็อกไม่มีเหรอ จำได้ว่ามันมีสองอันนะ มีมนุษย์อ๋อมนุษย์คือโดน damage ทีเดียวทีเดียว game over เลยครับ ไปไปมังกรมา นี่ ของ ดี แอล ซี ไม่น่าสนใจเลยอันนี้น่าสนใจกว่าเยอะ ขี่มังกร เดินมาชนเองวูบเอง แล้วพายุล่ะ กด Q เพื่อบิน บังคับยาก เออ สู้ได้ไหม อื้อชนไป ชนไปอ๋อชนแล้วได้ damage เลยพ่นไฟ พ่นไฟครับ เฮ้ยสุดยอดอันนี้ OP เลยอันนี้ แต่บังคับยาก นี่คือโหมดบินบินสูงขึ้นยังไง บินขึ้น โอ้โหศัตรูคือเราไม่ต้องสู้เลยฮะบินมาชนปุ๊บวูบเลย เดี๋ยวนะบินก่อน กด space bar จะเป็นการเพิ่มความสูง อ๋อโอเคพ่นไฟ โดนไหม อ่าฮะเอ้าเลือดลดด้วย ลงสิลงมาสิ เลือดเราลด เมื่อกี้น่าจะโดนกวาง โอ้ยบังคับยากมาก แต่ว่าถ้าเกิดบินแล้วก็โอเคเลยฮะ โอ้ เอ้ยนี่นี่นี่ ทุกอย่างง่ายขึ้นเยอะ เอ้ามันเปิดอยู่แล้วนี่ นี่ไง ไปได้เลย มีมังกรไหมตรงนี้ ไม่มีเหรอ โคล่ามาอย่างน้อยก็มีโคล่า โคล่าช่วยช่วยเยอะมาก เลื่อยมา มาอีกแล้วพายุโอ้ โคล่ามาเร็วซูชิ น่าจะไม่ต้องสู้เหมือนกันมั้งไปตรงนู้นได้เลย โคล่ามาเร็วมาเร็ว เพราะว่าไปตรงนู้นก็คือก็ไม่ต้องใช้อาวุธอยู่ดีนะฮะ อาวุธโดนทิ้งอยู่ดีตรงนู้น เอานี่ไงมังกร มีให้ ว้าว สวัสดีนายแต่ว่าเราขี่นายไม่ได้นะ เพราะว่าตรงนี้ต้องเอาอาวุธไว้ข้างนอกเปิดอยู่แล้วนะฮะดีไม่ต้องสู้ใหม่ไป เออตรงนี้ต้องสู้ไหม โอ้โห ตรงนี้ต้องสู้มั้ง ตรงนี้ <laughs> ตรงนี้คือต้องสู้ใช่ไหม โอ้เป็นอะไรที่ปวดหัวมากตรงนี้ โอเค คือมันจังจังหวะมันกะยากไง ยืนค้างกันนานไม่ได้นะฮะ ต้องพยายามหลบ อือฮึ อืม ต่อยทีนึงก็ต้องวิ่ง เออวิ่ง โอ้หลบปืนปืนปืน โอเค อือฮึ มาสิมาสิมาสิ หลบโอ้โหโดนไปนิดนึง เอาดาบมา ดาบดีกว่าเยอะ โอ้โหดาบมาเหมือนกัน อืมดาบอีกแล้วดาบอีกแล้ว หลบ หลบ อือฮึ มาตัวที่สอง โอ้โห หลบ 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 อืมโดนอีกแล้ว หลบ หลบ วู้ออกไปแล้วตัวหนึ่งโอเค ปานวาลีนี่แบบหลบไม่ได้เลย อ่ะวิ่ง ขอยาวมา อืม อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง อีกทีหนึ่ง วันนี้ easy แฮะ โอ้โหต้องสู้หมดเลย เจ้าคอกี้ด้วยโอ้ สู้กับตัวนี้อีกร่างหนึ่งนะฮะ ใช้เจ้าคอกี้สู้ มา มาเลยมาเลยมาเลย โอเค จำได้แล้ว ดูก่อนว่าเขาโจมตียังไง อันนี้เกราะไปฮะ รอรอ โจมตีเบาไป อือหือ จับทางได้หมดแล้วเกราะก็ตีหนักไปเลย อือเต็มเต็ม ไง โจมตีเบาโอ้โหไม่ทัน กดไม่ทัน เกาะโจมตีหนักไป อืม ตีเบาโอ้ยเกาะไม่ทัน คิดไม่ทัน เออเกาะมาลืม เออตีหนักไป อันนี้ตีเบา อืม เกาะอือฮึ อ่าตีเบา อืม อีกทีเดียว ก็เรียบร้อย จี จี เพื่อน คือเรื่องราวผมก็ยังงงอยู่นะว่าสรุปในตัวเราเนี่ยคือคือใคร ในตัวกวางคือเรา แล้วตัวกวางแห่งโลกอนาคตคือใคร และปีศาจคือใคร แล้วมนุษย์ที่เราเจอตอนท้ายคือใคร ดูไม่ออกครั้งที่แล้วคือเราไม่ยิงนะฮะ แล้วก็ร่วมมือกันไปสู้กับคน คราวนี้อีกแบบหนึ่งคือยิงจะเป็นยังไง โอ้ยิง แล้ว ต้องสู้ใครอีกไหม แบกร่างเพื่อนมา ที่สถานีตำรวจ มาฝังเหรอ อ่าฮะ โอ้โห เปิดอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ย หรือว่ามันมีห้องข้างล่าง เป็นหลุมฝังหรือว่าเป็นห้อง แล้วทำไมเราต้องเสียใจด้วย โอ้ อ้าว อ๋อ คือมันเป็นเหตุการณ์วนมาเรื่อยๆเหรอ ใช่ไหมเนี่ย นี่ไม่ใช่ครั้งแรก แต่ตัวนี้มีที่ปิดตานะฮะ อ๋อ แล้วก็ดึงออก แล้วเราก็เป็นแทน โอ้ ใช่ไหม เรามาแปะหน้าเราแทนนั่นไง แล้วก็ตัวจาก ปัจจุบันก็จะมาสู้กับเราที่อยู่ในโลกอนาคต เออ จบแบบนี้เท่กว่าเมื่อวาน <laughs> เมื่อวานจบอะไรก็ไม่รู้ งง อ่าฮะ ของรางวัล ดี แอล ซี น่าจะปลดล็อกหมดแล้วนะฮะ นี่ไง เอ้าเหลืออีกกล่องนึงเหรอ คืออะไรอ่ะ กล่องนี้คือต้องสู้กับโคอาล่านะฮะ ในโลกอนาคตผมยังไม่ได้สู้ หมดแล้วเหรอ มีแค่นี้ หมดแล้วฮะ ได้ปืนมา มันดีไหม โอ้ อ๋อ อันนี้คือโคอาล่ายิง โคอาล่ายิงแรงกว่าเยอะ อ่ะ ไปโลกอนาคต ไปสู้โคอาล่าก่อนเฮ้ย เดี๋ยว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  นี่ใคร โอ้ยร้อนร้อนเดี๋ยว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 เอาไม่ได้มาช่วยเราเหรอ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว <laughs> ไม่ได้มาช่วยเหรอ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวให้ ค่อยๆคุยกัน โอ้โห ก็ว่าเสียงอะไร ไปสู้กับโคล่าในโลกอนาคตนะฮะ ปลดล็อกของสุดท้ายที่เรายังไม่ได้ ขอบใจมาก เจ้ามังกร ไหนล่ะ ไหนล่ะ มาสิ มาใกล้สิ ไฟเหมือนกัน ไฟเหมือนกัน ลงมาไฟ ลงมาไฟ นี่ก็ไฟครับ ยังไง ยังไง เออ เรียบร้อย วุ่นวายดีนักเจ้าโลมา ต่อไปพายุ พายุสู้ไม่ได้อะพายุไฟไม่เข้า ไปโคล่าเลยดีกว่า โคล่าอยู่ไหนอยู่นี่ คือยิงอย่างนี้เลยได้ไหม เออ อ่าฮะ เรียบร้อย <laughs> โอ้ easy มาก <laughs> อ่ะไปดูของสิ ได้อะไร โคล่าแบบอันนี้หรือเปล่า โลกอนาคต หมดแล้วนะฮะ ของ ดี แอล ซี นี่อะไรเนี่ยข้างล่าง อ๋อ เพนกวิน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ่ะ ให้ดูสิ ได้อะไร อ๋อ จริงด้วย โคล่าโลกอนาคต แล้วยิงสองตัวพร้อมกัน ว้าว เออ สุดยอดไปเลย เอ้ย เดี๋ยวก่อน เราจะแพ็กก่อน แป๊บนึง ผู้ช่วยซ้ายขวา เออ ฮ่าฮ่า ทีนี้ก็มีใครสู้เราได้แล้ว ไหนไหนไหนเจ้าพายุ เออ ยิงเลย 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 เรียบร้อย easy มาก อ่ะ ก็น่าจะหมดแค่นี้แล้วนะฮะสำหรับฉากจบแล้วก็อัปเดตนะครับ ดี แอล ซี ทุกอย่างครบแล้ว เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ